ดีครับแม่วรรณ
โอ้ย
ได้หยังกินโอ้ยหิวเด้นี่หิวเด้นี่สิมากินน้ำเด้นี่ แม่วันเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินครับ
ไม่ได้ ขนมเส้นขนมเส้นนี่ขนมเส้นพูดพูดพูดน้ำยาพูด
โอ้ยเป็นแต่แซ่บหอมห่วยห่วยพี่น้อง
ขนมเส้นเด้อาจารย์โอ้ย
หอมหอมหอม กินน้ำบ่กินน้ำบ่พี่น้องโอ้ยหอมคัก
กินกินน้ำกันกินน้ำกัน
หอมคัก
กินกิน
นี่ลวกผักไว้แต่ใส่เป็นเครื่องมันปะ
ลวกผักไป แม่นลวกผักไปใส่เส้นนี่แหละขนมเส้น
อ๋อเป็นเครื่อง ครับน้ำยา
น้ำยาป่า
ป่า โอ้หอมแห้งไปน้อง พอดีละหิวพอดีฝากท้อง
หิวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นนางรอ
แต่วันมาบ่ให้ทายเด้แต่ว่าผมหังมึนผมมาทายเอาแต่วันมาบ่ทันได้สวยมาสั่นบ่ทันได้อาบน้ำมานะโอ้ยบ่สนแล้วผมอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้กิน โอ้ ย ก็ได้ทำงานอยู่เนาะ
โอ้ยวันว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ทันได้เช้าจังเที่ยว่าซั่น
ทำงานอยู่บ่ทันสวยบ่ทันอยากให้ เอ้ยตั้งแต่
บ่ทันได้อาบน้ำยังไม่ได้แต่งสวยเลยว่าซั่น
ไปตลาดมาบางทีมาเฮ็ดต่อนี่ยังบ่ทันได้หยุดอ้ยู่มื้อนี้ว่ามื้อนี้งานหลายมื้อนี้
โอ ครับ
มื้อนี้งาน
แต่ว่าผมบ่ฟ้าวเด้ใกล้แล้วไป
บ่เอ้ย แล้วแล้วกินได้กินได้
เอ้ย เบ้าเบียร์นั่งทาแล้วพุ่นโอ้ยเบ้าเบียร์นั่งทาแล้วฝากท้องครับผม
กินได้กินได้กินได้ กินได้กินได้เด้อครับ
จีน ขนมจีนโอ้ยเท่าสิว่าซิมฝีมือแม่วัน กินแต่กินก็หอมแล้วโอ้ยแซ่บแท้ แซ่บแท้มันนี่แซ่บแท้ หลังจากเข้าล้างรถมาเมื่อยๆแล้วเบียร์เนาะ ไอ้บ่ได้ล้างน้ำหรอกว่าไอ้เป็นกำลังใจให้
สิได้กินน้ำยาตัว
ไปกินน้ำจีนน้ำยาซั่นบัดนี้เฮ้ย ฝากท้อง ฝากท้องนะแม่เด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า ได้เลย
ตัก ตักเดียวตักเดียวพี่น้องตักเดียว เอาครับพร้อมแล้วพร้อมเสิร์ฟ by เชฟวัน <laughs> แม่วันพร้อมครับซ้อกลับมาแล้วครับซ้อม ลองก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
ค่ะโอ้ยครั้งแรกอีกวะนี่ที่
ข้าง
เปิดเปิด
เฮากินข้าวนำกันนี่
ครับ
เปิดให้ได้คลิปได้หลายสิได้สอดกับสอดนั่นแหละ
ต้องฝากช่องครับซ้อเนาะ
ฟังเถอะ
ให้ซ้อช่วยดันเลย
ใช่ใช่
ครับ
ฝากช่องอาจารย์โอลำเพลิน Official อาจารย์โอรถแห่เนาะ
ครับ
ลำเพลิน Official
เดี๋ยวเราจะมา ลงมือแล้วครับพี่น้อง
แล้วบอกว่าจะได้เก่ง
ผมมิน ผมบอกว่าเก่งเลยเหรอครับโค้ชกับวาอยู่เด้
มาเดี๋ยวมาหาหนูหนูก็ว่าบ่เก่งเนาะที่นี่
เบ้า
เขาก็ติทายทายทายไปแล้วก็ซุบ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 ไป
ครับ โค้ชกับว่า พูดวกไปวนมาผมไม่ได้อยากวกหรอกแต่ผมบอกว่าเป็น
ใส่ปลาร้าอีกแม่นบ่
ผมนึกว่าออกครับ
ใส่อีกดิ
น้องแหม่ม
เพราะว่าสอบเพิ่นกินนั่นแบบจังซี่นะ
เดี๋ยวปานนั้นเพิ่นก็ว่าย้านเค็ม
หมอนี่ใส่ปลาร้าแม่เหรียญ
อืมยิงมวย
อันนี้ ย่านเข้มบ่ทันได้อันนี้มันบ่ทันได้ซิม
บ่ลวกลิ้น ลวกลิ้นลูกลิ้น
ซิมเบิ่งแล้วมันบ่ผ่าน
มันร้อนค่ะแกเป่าเด้อ อุ้ย
กินไปคุยไป
ลองครับ โอ้ย กินยาก
เบิ่งจะบ่ฮู้จักสิว่า
เอา อย่าว่าจะมาต้มบ่
เดี๋ยวขอตัวรับประทานกันนะพี่น้องครับ บ่ถนัดปานใด ขอบคุณครับ
กลับมา